วัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาเที่ยวงานนะครับ การจัดงานปีใหม่ที่พัทยากลางนะครับ อันนี้เป็นหาดของพัทยากลางนะครับ จะมีการตกแต่งไฟสวยงามเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินดูกันนะครับ ว่าไฟจะสวยงามมากแค่ไหนนะ แล้วเข้าไปดูในงานกัน ไป วันนี้ซูโม่นั่งรถเข็นนะครับ เนี่ยไฟสวยเหมือนงานวัดเลยใช่ไหม อ่ะไปดูดิ จะเอาอะไร ลูกโป่ง เดี๋ยวค่อยเอาลูก เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเดินดูก่อน อ่ะดูข้างหน้าดูหลอดไฟดิสวยไหม นี่ฮะก็จะเป็นหลอดไฟแบบว่าประดับไฟประดับสวยมากเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวรอรอพี่เขาถ่ายรูปก่อนเราค่อยเดินไป นี่ อันนี้ก็จะเป็นชายหาดพัทยากลางนะเพื่อนนะ นี่เป็นชายหาดนะ เนี่ย คืนวันน่าจะเป็นคืนวันพรุ่งนี้ก็จะมีการจุดพลุนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็จะมีการจุดพลุ นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันพี่เขาถ่ายรูป
ขาเหยียบ
หนูว่าขาเหยียบตรงนี้ดิ นี่
เออ
ได้ไหม
นั่นแหละได้มันมีขาเหยียบมันอยู่
ไม่ขามันยาวกว่าไง
มีเขามีเหยียบเอาส้นเท้าเหยียบไงเออ
นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นข้างในงานนะเพื่อนนะ ก็จะมีต้นไม้แบบ อ่า เป็นเหมือนต้นซากุระนะครับ แล้วก็เอาไฟมาประดับเอา นี่เลยสวยเลย ซูโม่นี่ก็นั่งรถเข็นเอา เนี่ย ซูโม่สวยไหม
สวย
สวยไหม
สวย
เพื่อนนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟอุโมงค์รูปหัวใจนั่นเพื่อนนะ เป็นรูปหัวใจสีสวยมาก ดูสิ ว้าว โอ้โห คนมาเยอะเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นหาดรูปหัวใจนะเพื่อนนะ สวยเลย อันนี้ก็จะเป็น Happy New Year นะครับ ป้าย Happy New Year ตรงริมชายหาด นี่จะเป็นไฟสีฟ้า อะไรนะ อยากเอาลูกโป่งเหรอ
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวค่อยเอาลูก เดี๋ยวเดินดูงานก่อน นี่เป็นป้ายตรงชายหาดที่เขียนว่า Happy New Year สวยมากๆเลย ตอนนี้ซูโม่ก็ร้องอยากได้ลูกโป่งนะเพื่อน นี่ ว้าว ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าว เฮ้ย นี่เหมือนจะมีปลา พวกปลาโลมาด้วยนะครับ ที่เขาเอาไฟประดับใส่นะเพื่อนนะ มีต้นมะพร้าวด้วย นี่ไง เดี๋ยวเราไปดูต้นมะพร้าวกัน หมดแล้ว หมดแค่นี้เองเหรอ น้อยจังเลย ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นไฟประดับพวกปลานะเพื่อนนะ นี่ ต้นไม้ก็มีด้วย ว้าว ใครที่อยากเดินมาดูเล่นก็มาดูได้นะเพื่อนนะ หมดแล้ว หมดเร็วจังน่าจะเยอะกว่านี้เนาะ เนี่ยตอนนี้เราไม่ได้เล่นน้ำทะเลนั่นเพื่อนนะเพราะอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว เข้าปีใหม่แล้ว อืมต้นไม้ก็มีไฟประดับด้วย มีอุโมงค์บ้านด้วย
เห็นปลาไหมน่ะจับคอปลา
ซูโม่นั่งรถเข็น <laughs> เฮ้ยมีบ้านด้วย นี่ไงนี่เป็นบ้าน บ้านประดับไฟเพื่อนๆสวยเลย นี่เห็นไหม เป็นร่มด้วยแบบมีร่มด้วยก็มีนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า นี่ก็มีของขายตามชายหาดนั่นเพื่อนนะ มีบาร์มีชายหาดมีนักท่องเที่ยวเยอะเลย เนี่ย อืม อืมนี่ไงมีร่มด้วย ใครอยากมาถ่ายรูปก็มาถ่ายรูปได้นะ ที่พัทยากลางนะครับเพื่อนๆ โอเคหมดแล้ว โอเคนะฮะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะเดี๋ยวคุณซูโม่จะไปหาเดินเล่นดูก่อนนะครับว่ามีอะไรน่าเล่นบ้างไว้เจอกันคลิปหน้ารายการฝากกดติดตามช่องซูโม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย